เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับชาติ ของนางสาวทิชยาอายุยืน ตำแหน่งครู โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมแนะแนวค่ะ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้างานแนะแนว และปฏิบัติหน้าที่สอนกิจกรรมแนะแนวในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พบว่าจากการสอนกิจกรรมแนะแนว นักเรียนบางส่วนยังค้นหาตนเองไม่เจอ ยังไม่รู้ว่าในอนาคตอยากประกอบอาชีพอะไร ข้าพเจ้าจึงได้คิดค้นปรับปรุงนวัตกรรมขึ้นในรูปแบบสื่อการเรียนการสอน ชื่อชุดการสอนกิจกรรมแนะแนว เพื่อเสริมสร้างกระบวนการตัดสินใจเลือกอาชีพ ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าการตัดสินใจเลือกอาชีพ นับเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าหากนักเรียนตัดสินใจเลือกอาชีพและก็คณะได้เหมาะสมกับตนเองแล้ว ย่อมจะส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขในการทำงานในอนาคตค่ะ ชุดการสอนกิจกรรมแนะแนวเพื่อเสริมสร้างกระบวนการตัดสินใจเลือกอาชีพที่ข้าพเจ้าจัดทำขึ้นนะคะ มีทั้งหมด 6 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 นี่แหละตัวฉัน กิจกรรมที่ 2 การสำรวจจุดแข็งทางการเรียน กิจกรรมที่ 3 วิชาที่ชอบบอกนิสัย กิจกรรมที่ 4 ค้นหาตนเองเพื่ออาชีพที่ใช่ กิจกรรมที่ 5 รอบรั้วมหาวิทยาลัย และกิจกรรมที่ 6 นักวางแผนค่ะ ข้าพเจ้าได้จัดทำเป็นรูปเล่มสำหรับผู้เรียน ภายในเล่มจะมีคำชี้แจงถึงวิธีการใช้ชุดการสอนอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ โดยข้าพเจ้าได้จัดทำเป็นรูปเล่มค่ะ และจัดทำในรูปแบบของอีบุ๊ก เนื้อหาในแต่ละกิจกรรมนะคะ ข้าพเจ้าได้สอดแทรกสื่อประกอบค่ะ เช่น คลิปวิดีโอ แผนภาพอาชีพ แบบทดสอบทางจิตวิทยาต่างๆ ค่ะ เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินและความน่าสนใจ ในการพัฒนานวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี และผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเสริมสร้างการตัดสินใจเลือกอาชีพ และนำมาผสมผสานกับความคิดและประสบการณ์ของตนเอง เพื่อนำมาสร้างเป็นนวัตกรรมค่ะ ข้าพเจ้าได้นำชุดการสอนกิจกรรมแนะแนว เพื่อเสริมสร้างกระบวนการตัดสินใจเลือกอาชีพ มาใช้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ในคาบกิจกรรมแนะแนวค่ะ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ครั้งละ 50 นาที รวม 6 สัปดาห์ค่ะ หลังจากใช้ชุดการสอนกิจกรรมแนะแนวเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ข้าพเจ้าได้ใช้แบบสอบถามกระบวนการตัดสินใจเลือกอาชีพ มาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบนวัตกรรม พบว่านักเรียนมีความรู้ มีกระบวนการตัดสินใจในการเลือกอาชีพที่ดีขึ้นค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะคะ ส่งผลให้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำห้องเรียนออนไลน์ค่ะ ในรูปแบบของ Google Site เพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ และนวัตกรรมนี้นะคะ นับเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์ ประหยัด ลงทุนน้อย ใช้ง่าย และสะดวก สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ ผลที่เกิดกับผู้เรียนนะคะ ในการจัดกิจกรรมแนะแนว ข้าพเจ้าได้นำปรัชญาการแนะแนวมาใช้ คือบุคคลแต่ละคนย่อมมีความแตกต่างกัน ข้าพเจ้าได้มอบหมายงานตามความสามารถของผู้เรียนค่ะ และข้าพเจ้าได้ส่งเสริมนักเรียนนะคะ ในการเข้าร่วมแข่งขันต่างๆ และได้รับรางวัลมากมาย เช่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ค่ะ และข้าพเจ้าได้สนับสนุนส่งนักเรียนเข้าร่วมการคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่องจนถึงระดับปริญญาตรี เช่นทุนเฉลิมราชกุมารี ทุนการศึกษาจุฬาชนบท และทุนการศึกษาธรรมศาสตร์ช้างเผือกค่ะ ผลการพัฒนาตนเองตลอดระยะเวลาเกือบ 6 ปีนะคะ ที่ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งครู ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนนะคะ ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่ครูแนะแนวอย่างเต็มความสามารถค่ะ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ เนื่องในวันไหว้ครูค่ะ ประจำปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2562 จากการคัดเลือกของนักเรียนโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมค่ะ และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ด้านการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมแนะแนว เพชรสพม 28 ระดับสหวิทยาเขต เนื่องในวันไหว้ครูแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2563 ค่ะ จากการเข้าร่วมอบรมสัมมนาแนะแนวการศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัย และเข้าร่วมอบรมต่างๆนะคะ รวมไปถึงการฝึกอบรมครูประจำชั้น เพื่อเป็นนักจิตวิทยาประจำสถานศึกษาในสังกัดสพฐ.ข้าพเจ้าได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเอง ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียน และได้นำมาพัฒนานวัตกรรมชุดการสอนกิจกรรมแนะแนวค่ะ มาร่วมใช้ในการแก้ปัญหาผู้เรียนที่ยังไม่รู้จักตนเองค่ะ จากการติดตามผลการศึกษาต่อของเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีนักเรียนศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 91.76 ค่ะ และข้าพเจ้าได้นำรูปแบบการสอน KC Education Guidance แนะแนวการศึกษา 3 รู้ค่ะ มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมแนะแนว คือรู้ที่ 1 รู้จักตนเอง รู้ที่ 2 รู้จักอาชีพ และรู้ที่ 3 รู้จักระบบค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ครูแนะแนว แล้วครูเห็นนักเรียนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนต่อ และการได้รับทุนการศึกษาเพื่อเป็นการสานฝันของนักเรียนในอนาคต ครูรู้สึกมีความสุขทุกครั้งค่ะ และนั่นแหละค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแต่เป็นความสุขของครูแนะแนวค่ะ